ทฤษฎีเนี่ยนมเกลี้ยงเต้ามีอยู่จริงหรือเปล่าอ่าต้องบอกตามตรงว่าไม่มีอยู่จริง เพราะว่าเต้านมเราผลิตนมตลอดเวลา
ค่ะ
อ่านมเกลี้ยงเต้าในที่นี้คือดูดให้ได้มากที่สุด ดูดให้ถึงนมส่วนหลังดูดให้ถึงชั้นไขมันเพื่ออะไร
ค่ะ
ประโยชน์ต่อตัวลูกเอง ประโยชน์ต่อตัวลูกเองการดูดนมจนเกลี้ยงเต้าหนึ่งแน่นอนได้ฝึกกล้ามเนื้อบริเวณช่องปากค่ะ แล้วก็ลิ้นดูดได้ถูกต้องนะคะ ก็จะขยับได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อพวกนี้มีผลต่อการกิน แล้วก็การพูดในอนาคต เขาเหมือนได้ฝึกกล้ามเนื้อไปด้วย
อืม
อย่างที่สอง เขาก็จะได้สารอาหารที่ครบถ้วนอย่างที่กล่าวไป
ค่ะ
เขาก็จะอิ่มอยู่ท้องนอนนานเลย
ค่ะ
นอนสุขสบาย แล้วก็ได้ภูมิคุ้มกันร่วมด้วย
อืม
ส่วนประโยชน์สำหรับคุณแม่เองเนี่ย การได้ระบายนมออกเนี่ยค่ะ มันก็เสมือนหลอกไปที่สมองว่าโอเคลูกฉันต้องการนะ ก็ต้องผลิตเพิ่มสิ
เด็กคนนี้กินเก่งจังเลย
ใช
ผลิตไม่พ่อแล้ว ต้องทำเพิ่มแล้ว
ใช่ ก็ต้องทำเพิ่ม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มน้ำนมคุณแม่ไปในตัว
ค่ะ
ยิ่งเอาออกมากเท่าไหร่ คุณแม่ก็ร่างกายเราก็จะสร้างเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเนาะนอกจากดูดได้เกลี้ยงเต้าแล้วเนี่ยก็จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดของคุณแม่ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าคุณแม่จะมีก้อน
อาคัดนมค่ะ
เนาะมีเจ็บตรงไหนคัดเต้าตรงไหน การดูดเกลี้ยงเต้าเนี่ยก็จะทำให้เขาเหมือนกับว่าคุณแม่สุขสบายมากขึ้น
ค่ะ